คุณเมย์คุณเมย์อยู่ไหนคะ มาเลยคุณเมย์ได้เป็นโอเลเหมือนกันนะคะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ย
พี่หมีค่ะพี่หมีอยู่ไหนคะตามกันมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หมีบอกแล้วใครจะถ่ายรูปให้พี่ฝากสิคะ ฝากแฟนคลับถ่าย ใจดีทุกคนเลยแฟนคลับเราอะ
เออพี่ เวลาเราลูบหมีนี่ก็เพลินดีเหมือนกันนะ
วันนี้พังร็อกมากเลยนะฮะสังเกตจากตานะครับมาข้างหน้าเลย
พี่วีค่ะข้างหลังมีคนจะถ่ายให้
ครับผมอันนี้โอเลโอเล
ดูตาดูตาเอา
นี่ครับ
มองแฟนคลับหน่อยเนอะ
พี่หมีค่ะพี่หมี
ดูนู่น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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่น เห็น
คุณอ้ำมาคุณอ้ำไปไหนคะคุณอ้ำคุณอ้ำแฟนคลับน้องดิวนะ
คาดำเหลือเกิน
ซื้อแพนชีนไปอยู่ไหนคะ
ครับพี่อ้ออยู่ไหนครับ
เนี่ยลูกค้าที่บิ๊กซีนะอยู่ไหนคะอยู่ไหมเอ่ย
อ้าวสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์นะ
อ้าวแล้ว คุณแม่ไม่ขึ้นมาครับ คุณแม่ขึ้นมาด้วยครับคุณแม่ครับเชิญครับ
แพนชีนแพนชีน
ได้ครับ
อ้าม
มา
คุณแม่ทำไมใส่เสื้อสีเดียวกันครับ
แพนชีนอ้ามแฟนคลับดิวหมายเลข 33ใช่ไหม
อ่ะ นี่ครับสวัสดีครับ ตรงกลางตรงกลางเลย
33มาเลยขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยเลย
คู่กันเลยใช่ไหม
มารับของรางวัลบนเวทีเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะพี่อ้ำมารอข้างหลังเลย
โอเค
เดินขึ้นหน้ามา 2 ก้าวแต่ที่รักคุณพี่หมีค่ะพี่หมีพี่หมีค่ะเดี๋ยวพี่หมีตกเวทีนะพี่หมีขึ้นหน้ามานิดนึง
เร็วเนาะ อะไร
ขึ้นหน่อยครับ
คุณแอมค่ะคุณแอมสระแออ
ครับ
พี่แอมครับ
อ่างมอม้า
เจอกันไหมฮะ
แฟนคลับดิวจะซื้อแพนชีน้ไป
โอ อ่ะลุกยากนิดนึง
อันนี้ได้กระเป๋านะคนนี้ได้กระเป๋านะ ซื้อไป300-400เลยนะเยอะทีเดียวคนนี้
ครับ ว้าว
เออ
มาเต็มคนนี้มาแน่น
เออ
นานมาแน่น
คุณหวานค่ะคุณหวานคุณหวานได้เป็นโอเลนะคะคุณหวานอยู่ไหนคะ แฟนคลับดิวเหมือนกันซื้อไปโอเลไปอยู่ไหนคะคุณหวาน
พี่หวานครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหมต่อไปคุณรัฐ
เอาหวานหวานหวานมาก่อนหวานมาก่อน
อันนี้ไม่ใช่เอานี่
ครับ
นี่หวานนี่หวานนี่หวาน
หวานนะเอาหวาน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 ได้ไปโอเลค่ะ
หวานและโอเลนี่ครับหวานหวาน
ขมขมขมแล้วขม หัวเราะอะไรช้าไปปะ
หากล้องตัวเองกันเองนะคะ
เร็วกันนิดนึงได้ไหม
เจอนั่นที่เป็นกระเป๋าค่ะเชิญค่ะ
มาเอ้ยเดี๋ยวนะใครพาหมาม้าเราไปไหนเนี่ย
อ่า
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ไปแล้วเหรอ
ช้อปปิ้งอยู่
รับแทนพี่อ้ำด้วยอันนี้รับแทนกันได้ไหมครับพี่
อันนี้ได้กระเป๋าอันนี้ได้กระเป๋าคนนี้ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋า
ได้ได้ได้รับแทนอ้ำ
รับแทนน้องอ้ำ เมื่อนางงามอันดับหนึ่ง
คุณพี่อ้ำได้เป็นโอเลค่ะรับแทนกันได้
ครับ
รับ2 ชิ้นเลยค่ะให้2ชิ้นเลย นะคะท่านต่อไปเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ อ๋อไม่คนรองสุดท้ายคุณพี่รัฐจ้าแฟนคลับรถซื้อ Head and Shoulder ไป
พี่รัฐ เย่เย่
พี่รัฐขึ้นมารับของรางวัลเลย
นั่นแหละเรารู้ว่า
ไม่มีการพินรูปให้นะคะหากล้องมาเองนะจ๊ะที่รัก
ยาสระผมเรากำลังหมดพอดี
สุดท้ายแล้วแฟนคลับน้องดิวจ้าคุณแตงซื้อแพนชีนไปคนนี้ได้กระเป๋านะ
พี่แต ง
ครับ
พี่แตงจ๋า มารับกระเป๋าซะอ่ะ
ฮัลโหลโอ้โหเห
รับเลยของที่ระลึกอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางเลยครับ
มีกล้องเป็นของตัวเองดูแลกันเองนะจ๊ะปิ้นกันเอง พี่หมีมันนี่มาพี่หมีมาพี่หมีไม่มีใครสนใจเลยโอ้ รุ้นอย่าทิ้งแฟนสิ ทิ้งคู่มั่นตัวเองได้ไงอ่ะดูแลกันด้วย คนนี้เป็นกระเป๋าจ้ะคนสุดท้าย
สวัสดีครับ ไม่มีใครเห็นแล้วล่ะดิว
อะไร
เรียบร้อยไป
พี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะ
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าไม่มีใครเห็น
วันนี้รุ่นกับดิวไม่ได้มาแค่แจกของนะคะสองหนุ่มบอกว่ามาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่อยากฟังเราร้องเพลงเท่าไหร่
จริงเหรอ
ใช่
อยากฟังไหมคะ
อยากฟังพี่แคทร้องเพลงมากกว่า
ว้ายแบรนด์มันดีแหละ
ทำไมต้องร้องดังเลย
ขนาดพี่หมียังปิดปากหนีเลยนะ
เขาบอกว่าตอนนี้
อยากเอางี้ดีกว่าอยากฟังใครร้องเพลงก่อนครับ
ให้พี่หมี
เอาให้พี่หม
คือเนื่อง
ให้พี่หมี
ี
จากว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพบนเวทีของเราวันนี้เรามีของที่ระลึกมอบให้นะคะกับทางบิ๊กซีด้วยนะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อ
ให้พี่หมี ครับ ครับผม วิ่งฮิว
ย ขอบคุณค่ะพี่หมีเอาพี่หมีลงก่อนนะ
พี่หมีเขาไม่ใช้โอเลเหรอ
ครับ
หน้ายังเป็นน้ำตาลอยู่ไงสีผิวยังเข้มอยู่เขาใช้แค่ช่วงปากไง
ทำไมล่ะฮะ ทำไมล่ะ
ใช้กระช่วงปาก
ไม่ผมว่าคุณจะใช้
แหมปากเนียนเชียว
แทนทีนะ
ยิเลตมากนะครับโอ้ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
โกนิดนึง
เดี๋ยวก่อนพี่ก่อนใช้แพนทีนใช้น้ำยาปลูกผมก่อน
พี่ว่าถ้ารุดไม่ไปช่วยเขาจะปลอดภัยกว่านี้ อยู่นิ่งๆเขาจะปลอดภัยกว่านี้
ครับ
นะ
อ่ะ
สองหนุ่มบอกว่าวันนี้มีเพลงไหมฟังกันด้วย
ใช่
เมื่อกี้บอกอยากฟังรุดร้องก่อนงั้นเราตามใจให้ดิวร้องก่อนเลยนะคะ
พี่
เพราะคนอยากฟังให้อยู่นานๆหน่อย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ตามใจยังไงล่ะ
ทำไมไม่ให้เราร้องก่อนนะ
<laughs> พี่รู้ว่าขาเราไม่ดี
นะ
ไม่ไง
พี่มันไม่ดีตรงไหน
พี่ขออนุญ
พี่
เฮ้ยมันใช้งานได้นะ
าตยืมมุกที่เคยใช้มาแล้วแบบว่าเก่าๆหน่อยอะ
มันโดน
ที่เป็นเกาใช่ไหม
บอกแล้วก็บอกแล้วอย่า
ไม่ใช่
ไม่ได้ร้องเลยไม่
กินไก่เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมันใช้งานได้นะรู้ปะ
ได้
อะไรพี่
จริงเหรอไหนลองสัมผัสกับคิวก่อน
ใช้ คีบอาหารได้
ฮะ
ตะเกียบไง
จะกินยังไงอ่ะ
ใช้คีบอาหาร
ตะเกียบตะเกียบ
แรงมีละ
อ๋อ
นะคะเดี๋ยวเราส่งเวทีนี้ให้น้องคนแรกกันก่อนเลย
โอเคโอเค
นะคะส่งให้กับน้องดิวค่ะ
ครับ